สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Zenless Zone Zero กัน วันนี้เราก็จะมาตามหา น้อง bangboo กันเนาะจะมาสุ่มตามหาน้อง bangboo กัน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เราอยากจะได้น้องตัวไหนกัน นี่ ตัวแรกผมสุ่มเป็นตัวนี้ไปแล้วเนาะนี่ น้องชุดแบบ เรียบร้อยหน่อยพ่อบ้าน ตัวที่อยากได้ต่อไปน่าจะเป็นน้องหลามนะ วันนี้เราจะมาตามหา bangboo น้องหลามกัน นี่เดี๋ยวเราเลือกไปเลย นี่ โอ้ผมเพิ่งเปิดได้ตัวละครตัวนี้เนาะนี่ อีลีนเนาะ Ellen ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะตามหากัน ก็มีเตรียมไว้ 99 เนาะคิดว่าน่าจะได้หนึ่งตัวแน่นอนไปลุยกันเลยดีกว่า โลแรก มาก่อนเลยหรือเปล่า มาไหมมาไหมโลแรก เฮ้ยชึบปุ๊บเฮ้ยอ้าวโอ้ย อ้าวจบไวดิอย่างเงี้ยเฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยมีโลแรกมาเลยอะ วิ แต่จะได้น้องหลามหรือเปล่า วิ <laughs> ตัวอะไรอะน่ารักดียังมาทูดน้อย เฮ้ยโลแรกได้เลยเหรอ <laughs> งงเลย ไหวเกินเอาเรื่องจัดอะดูดิ แต่จะได้น้องหลามหรือเปล่า ฉลามนะชอบงับคุณ แต่ผมนะชอบคุณ นี่เป็นไง bangboo มาแล้วตัวที่เราอยากได้น้องหลาม โอเคเรา skip เลย เอาเรื่อง เฮ้ยโลเดียวได้เฉยแล้วอันนี้จะจบยังไงอะ คือฮะตัดจบเลยเหรอ <laughs> คือเราได้ตัวที่เราอยากได้แล้วอะ ทีมไฟฟ้าเดี๋ยวค่อย มันยังไม่มีตัวเนาะทีมไฟฟ้ามัน คือตัวละครผมมีแค่นี้เองอะเดี๋ยวให้ดู เนี่ย
私はあくまで技術屋だよ。
มันก็ยังไม่เป็นทีมที่มันสามารถ combo กันได้แบบจริงจังอะใช่ จะไปไฟฟ้าสุดก็มันก็ได้แต่
私は私は
ไม่อยากปั้นพี่คนเนี้ย ใช่ เดี๋ยวก็ต้องเล่นๆกันไปก่อน
私はあくまで技術屋だよ。
bangboo electric เราก็ยัง ขอเก็บไว้คิดก่อน อาจจะเปิด EP หน้าแล้วกัน ก็ประมาณนี้แล้วกัน แต่เฮ้ยคลิปมันจะสั้นไปเปล่า โลเดียวออกเลยอะงงเลย โอ้เหลือตั้ง89เก็บไปแล้วกัน เพราะยังไม่อยากได้อะไรเพิ่มเติมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกัน งงเลยคือแบบ10 โลได้น้องหลามมาคือแบบ แบบง่ายเกินอะ <laughs> ตอนแรกกะว่าแบบจะโดนสัก80 โลอะไรเงี้ย ได้เฉย จริง แบบ10 โลออกอะจบเลยดิคลิปสั้นเลยคลิปนี้แม่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราอัพน้องหลามมาก่อน ให้มันได้40เนาะโอเค เอาไม่พอเหรอ อ๋อแยกชิ้นส่วนไม่มีปะ เอาก็แยกชิ้นส่วนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวสีม่วงค่อยฟาร์มต่อทีหลัง โอเคมานี่ โอเคไป40แล้วน้องหลาม นี่ประมาณนี้เลย แม่สั้นจริงๆคลิปนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับการเปิดน้องหลามแล้วก็อัพน้องหลามเนาะนี่น่ารักฟุ้งฟิ้ง โอเค โอเคสำหรับวันนี้ก็แหมสั้นจริงๆ ก็ ลาไปก่อนแล้วกัน เพื่อนๆสนุกเกมนี้ไหม gameplay สนุกอะไรยังไงไหมเกมเพิ่งเปิดใหม่เนาะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย